หนึ่ง
ห้า เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ ติดกีบแล้วสองนี่อันนี้ได้ อันนี้จะร่วงค่ะพอติดแล้ว
ให้ลูกเจ๊ลูก
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วผมจะแจ้ง เรื่องคาถาให้ฟัง
ชวนผมด้วยนะ
ครับผม
ชวนผมด้วย
จริงเดี๋ยวมีคาถาให้คาถาให้
คาถา
จริงๆมีคาถาให้จริงครับ คาถาว่า อะไรนะฮะ
หุมสาวเบา
คาถาหุมสาวตาสอน
คืออะไรอ่ะคาถาอะไร
คาถาหุมสาว
คาถา
ขนมสาวไม่มีคาถาผมคือไล่พวกอะไรพวก พวกสัตว์แมลงตะขาบแมงป่องอะไรพวกนี้ เป็นคาถาที่ตอนสมัยผมบวชเนี่ยแล้วในหนังสือบวชมันจะมีด้วยครับ
มี
มีอยู่
ตะปันก็มีคาถาสาวหม
ระวางไว้
หมสาว
มีคาถาหุมสาวแต่คาถาสาวหุมไม่มี
ทำเพื่อสอนยังคะทำแบบนี้ยัง
คิดดูนะคิดนานๆน่ะคาถาหุมสาวมี
ได้แล้วเราก็วาง
ถ้าสาวหุมไม่มี
วางแล้วรีบ
คือสาวไม่มาสนใจตาแต่ตาไปสนใจสาวนี่มี
สนใจได้ไหมมีไหม
มี
เดียวกันเลยอยู่ที่
ซื้อปืนกระบอกหนึ่งแล้วก็ม้าตัว
ไปเคาะห้องเลย อยู่ไหนคะหนูให้จบเลย
พกตังค์เยอะๆเอาให้เขาเห็นบ้างเป็นปึ้งๆเนี่ย กล่องแดง
วาง
ซื้อมาหนึ่งตัวซื้อหนึ่งกระบอก
ต้องให้ ห่างๆต้องห่างๆห่าง
ชอบใครหล่อๆยิงเลย ไม่ได้ใช้อ่ะ
แปะนั่นแหละแปะ